นะครับเดี๋ยวจะมาให้ดู Toyota Altis หนึ่งคันนะครับ เป็น หนึ่งจุดหก อี นะครับ CNG โรงงานนะ มีชุดแต่งรอบคันล้อสิบแปดให้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในเบาะหนังอะไรต่างๆเนี่ยเราทำการเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยพร้อมใช้นะครับ คอนโซลคอนโซลสวยหมดนะล้อ สิบแปด บี บี เอส นะครับ ห้ารูร้อยตรงรุ่นนะฮะ ห้องเครื่องอยู่ในสภาพที่ดีระบบ CNG ใช้งานได้ปกตินะครับ เอาไปสามารถเติมแก๊สเติมน้ำมันใช้งานได้เลยนะฮะ
นะครับ เรามาอยู่ใน Altis CNG นะครับ
เรามาดูตอนรถวิ่งกันนะครับ
ใครจะคิดว่ามันหน้าตาเหมือนแท็กซี่อะไรยังไงไม่สำคัญนะ เพราะว่าคันนี้รถบ้านนะครับ ติด CNG มาใช้งานปกตินะครับ ก็วิ่งใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่ค่อยจะเหมือน CNG ที่เขาว่าอัตราเร่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เร่งดีนะ รถช่วงล่างดีอยู่นะครับ ช่วงล่างเก็บมาแล้ว แอร์เย็นนะฮะ แล้วก็ใส่ล้อ สิบเจ็ด เข้าไปให้นะครับ ใกล้จะสงกรานต์นะ นี่เลย ริมทางเขาก็ทำการทำที่กั้นรถข้ามเกาะนะครับ ภายในสะอาดนะครับ เป็นเบาะหนังสีบอล เออ สีครีมนะครับ อ่า เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะ กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ วิทยุเป็น ซี ดี นะครับ เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ อ่า เป็นแบบมือหมุนนะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่น E นะ E หรือ J ก็ไม่รู้อะแต่น่าจะเป็น E ครับ กระจกมองข้างมันปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะ กระจกสี่บาน ไม่ต้องกลัวว่าคันนี้จะเคยเป็นแท็กซี่นะครับ เพราะว่าไปเอามาจากบ้านเจ้าของเก่าเลยมือเดียวนะครับคันนี้ แล้วก็รถก็ดูแลมาค่อนข้างดีนะครับ มีแค่สีมีริ้วรอยนิดหน่อยนะ ก็ทำการเก็บละ ส่วนเรื่องอัตราเร่งของการใช้ CNG เนี่ย ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะอืดซะอีกนะ เดี๋ยวตอนนี้ทรงมันยังไม่ได้นะ กำลังไปจัดทรงอยู่นะครับ ทำโช้คให้เรียบร้อย แล้วก็เก็บช่วงล่างมาหมดแล้ว ตอนนี้นิ่งนิ่งเงียบละ เหลือแค่ไอ้นี่อย่างเดียว ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ถ่ายขาย แต่ตอนนี้พอดีผมได้เอามีโอกาสขับออกมาข้างนอกนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าความลงความร้อนเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ เกียร์เป็นยังไง เกียร์เป็นเกียร์ torque converter อยู่นะรุ่นนี้ แล้วเนี่ยฮะ CNG ก็ลากได้ หกพัน รอบนะครับ พันหก นะ CNG โรงงานเครื่อง พันหก เดี๋ยวถ่ายรอบคันให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ให้ดูสมรรถนะการวิ่งไว้ก่อน ครับ เอามาต่อนะครับ ก็ไม่เคยขับนะครับ เคยแต่นั่ง Altis ที่เป็น ซี เอ็น จี นะ เครื่อง พันหก อัตราเร่งดีนะครับ ไม่น่าเกลียด แล้วก็ ยังสมบูรณ์อยู่นะ เจ้าของรถก็น่าจะดูแลมาอย่างดีนะครับ เกียร์ คันเร่งไฟฟ้า เออเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะ ย่ำคันเร่งไป เกียร์ก็เปลี่ยนปกติ เปลี่ยนนุ่มอยู่นะครับ ยังไม่มีการกระชากอะไร แท่นเครื่องแท่นเกียร์อยู่ในสภาพที่ดีนะ แต่รุ่นนี้เสียอย่างเดียวเลยนะฮะ เสียงลมเข้าเยอะไปหน่อยนะ น่าจะมาจากผลของล้อขอบสิบเจ็ดที่ใส่เข้าไปนะครับ เลยทำให้เสียงยางเข้ามาในรถเยอะไปหน่อยหนึ่งนะ แต่พอได้ล้อขอบสิบ เจ็ดไปเนี่ยครับ มันถึงก็ว่าขับดีขึ้นเยอะนะฮะ แล้วก็รถ เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะ สามารถ change เกียร์ได้ ออโต้สี่ speed นะครับ ห้าจังหวะ เกียร์สุดท้ายเนี่ย ร้อยหนึ่งนี่วิ่งอยู่ไม่ถึง สองพัน นะ ก็ถือว่าเป็นรถที่รอบต่ำขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ของ Toyota รอบต่ำประหยัดน้ำมันนะฮะ เกียร์สุดท้ายทดมา ให้เราเดินทางได้สบายๆ กินน้ำมันก็สิบสี่ สิบห้าโลลิตรนะครับ ตอนนี้ผมลองวิ่งในโหมด ซี เอ็น จี อยู่นะ ก็เร่งปกตินะฮะ ได้ข่าวแว่วๆมานะครับ ว่า อุปกรณ์ภายในเครื่องของตัว ซี เอ็น จี เนี่ยแข็งแรงกว่าตัวธรรมดานะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ผมก็ไม่เคย ศึกษาดูแต่ Honda City รู้สึกว่าลูกสูบเขาจะ วัสดุเขาจะดีกว่านะฮะ แต่อันนี้ Toyota ก็น่าจะทำมาคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่า กำลังอัดของ เอ็น จี วี นี่มันค่อนข้างเยอะนะครับ พอได้ ในส่วนของไอ้ตัวเนี้ย ตัว อุปกรณ์ในเครื่องที่แข็งแรงขึ้นเนี่ยทำให้รถเนี่ย แข็ง เอ่อ แข็งแรงขึ้นเยอะนะครับ เครื่อง ทนขึ้นเองนะ แล้วก็ Toyota รุ่นใหม่ๆเป็นโซ่ราวลิ้นแล้วนะครับ เราไม่ต้องมานั่ง คอยเปลี่ยนแล้วนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรงเบอร์นะครับ ก็ยาวๆใช้ยาวๆ เลขไมล์แสนหนึ่งห้านะครับ เลขไมล์ เจ้าของเก่าใช้มานะแสนหนึ่งห้า ความร้อนดีนะ ความร้อนไม่มีกระดิกนะฮะ เก้าสิบพัดลมเอ่อวาล์ววาล์วน้ำเปิดแปดสิบสองนะครับเก้าสิบพัดลมหมุน แล้วก็เกียร์ยังไม่ เกียร์ยังไม่ไอ้นี่เลยเกียร์ยังไม่ ยังชิดชิดดีอยู่ เหยียบก็มาตามเท้านะครับ เนี่ยความนุ่มยังเปลี่ยนเกียร์นุ่มนะฮะนี่ผมเล่นลองเล่น ไอ้นี่ดูเกียร์เล่นเกียร์ตามขั้นเกียร์ของมันดูนะฮะก็เปลี่ยนนุ่มอยู่ โอเคเดี๋ยวจะพาไปให้ดูรอบคันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องจัดทรงก่อนนะ ทรงที่ท่านเห็นนี่คือทรงแบบว่า ยังไม่ได้จัดนะครับแต่ว่าก็ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นคลิปที่ให้ดูก่อนว่ามันวิ่งได้แบบนี้นะ จะได้ไม่ต้องมากลัวนะครับเวลาซื้อไปใช้ถ้าใครหารถใช้งานคันละสองแสนสี่เนี่ย Altis ซี เอ็น จี เนี่ยเป็นทางออกที่ดีนะครับเดินทางไปไหนเนี่ยเราจะต้องพูดได้คำเดียวเลยว่ารถกูรถกูนะ สัมภาษณ์มาหลายคนแล้วคนที่ใช้แก๊ส แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี เนี่ยเวลาไปไหนอยากจะเอารถตัวเองไปนะเพราะว่ามันประหยัดนะฮะ โอเคเดี๋ยวให้ดูรอบคันนะครับ
แต่ใส่ใหญ่ก็สวยดีนะ
ขับดีด้วย Advanced ซี เอ็น จี นะครับนี่ดูทรงนะเดี๋ยวจัดก่อนเดี๋ยวให้ดูใหม่นะ โอเคขอบคุณครับ